เสื้อแจ็คเก็ตกันแดดทั้งตัวที่ขายดีมากๆนะตอนนี้พี่น้องครับขายไปแล้วหลายหมื่นชิ้น สินค้ามีหลายสีหลายไซส์ให้เลือก ตัวนี้เป็นเสื้อแจ็คเก็ตกันแดดทั้งตัวที่ว่ามีฮูดมาให้มีผ้าบับมาในตัว ตัวผ้าบับหายใจสะดวกใส่แว่นตากันแดดบ่ขึ้นฝ้าพี่น้องครับล็อกมือล็อกนิ้วมาครบเลยนะครับผมมันเป็นผ้ายืดที่ว่ายืดสี่ทิศทางนะครับยืดดีมากคนอกเล็กอกใหญ่ก็ใส่ได้นะครับผมสามารถใส่ลุยกิจกรรมกลางแจ้งได้หมดมือเลยนะครับตัวนี้ใส่ดีสินค้าตรงปกราคา 200 กว่าบาทจัดส่งฟรีพี่น้องครับบ่ว่าจะเป็นสีดำสีขาวสีน้ำเงินสีลายพรางมีแต่สีสวยๆนะครับมีตั้งแต่ไซส์ M ไปถึง 3XL ผู้หญิงผู้ชายใส่ได้หมดเลยนะครับผมใส่ไปตกปลาเดินป่าเดินเขาทำกิจกรรมกลางแจ้งได้หมดมือนะครับแดดเมืองไทยเป็นแดดที่ว่าแดดจัดมากๆพี่น้องครับเวลาเราออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งก็ใส่เสื้อตัวนี้ไปมันก็จะปกป้องแสง UV ได้ดีนะครับเรากับมันก็ถือว่าโอเคนะครับลุยกิจกรรมกลางแจ้งได้โดยที่ใส่แล้วมันบ่อึดอัดบ่ร้อนนะครับผมหลายคนสั่งไปแล้วกลับมารีวิวให้สินค้าตรงปกใส่ดีนะครับผมหากพี่น้องยังเห็นตะกร้ายังเห็นสีเห็นไส้ต้องการนะครับเลือกที่ตะกร้าล่างครับ